อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เอาฝั่งนี้จะเป็นงานช่างโชค ทำไมมืดจัง ฝั่งนี้ครับ โอ้เพิ่งลงสีเลย โอ้ตอนนี้ทางอู่เร่งงานให้ทุกคันนะครับลูกค้าใจเย็นนะครับ นี่ครับ เร่งมือสุดๆเสี่ยอันถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ นี่เสี่ยเบียร์ครับ มาดูรถเสี่ยเบียร์ทำอะไร เปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่ เอ้า เขาทำอะไรกันฝั่งนี้ เอาคันนี้เอาตอนไหนเสร็จแล้วนี่ เทอร์โบคู่นี่ ไปที่ไหนครับ สุรินทร์ แรงครับคันนี้ โบคู่ สุดจัดประหลัดบอก โอ้รถพี่เลิฟ รถเซเลิฟจอดอยู่นี่ครับ สุดหล่อ เตาม่วงสุดหล่อ นี่ครับ เมื่อวานขนข้าวเต็มกล่องเลยนะคันนี้แปดตันหรือเปล่า เห็นเขาว่าแปดตันครับ หล่อจัดครับคันนี้ ผมชอบสติ๊กเกอร์นี้มากเลยสวยนะพี่น้อง ตอนนี้ไฟข้างบนครบหมดแล้วครับเหลือแต่ด้านล่าง ตรงชายหน้าครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้วุ่นวายมากเลยครับในอู่ เร่งงานเต็มที่ ใช่ครับ พี่ชายไปไหน
ไม่รู้จักเราไม่รู้จักกัน
โอ้ <laughs> ไหน อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินตามช่างคิว ช่างคิวจะไปไหน
ไม่ได้ไปหนูยัง
ช่างสุดหล่อของอูครับนี่ ช่างคิวกับช่างอะไรนะคนหนึ่งชื่อช่างอะไรนะช่างคินกิม
กิน
คินพาคินอย่างนี้เหรอ อ๋อ ได้ดูไหมนี่ได้ไปดูตัวเองบ้างไหมนี่ ได้ดูไหม
อืม
ฮะ ดูยัง
ยัง
อืมโกหก ดูยัง
ยัง
ดูเลย นะครับช่างคิน เอา มาดูฝั่งนี้ครับโอ้ ทำไมหัวโล้นจังอ่ะเจ๊ ฝั่งนี้ครับ นี่เลยครับผม โอ้โห เจ๊จะเอาทรงไหนเนี่ย อ้าว หัวโล้นมันบวชชีเลยพี่น้อง <laughs> โอ้สาวมุก นึกว่าแต่หายไปไหนครับมาจอดอยู่นี่นี่เอง จะเอาทรงไหนวะนี่ รอชมครับพี่น้องว่า เจมุกจะจัดทรงไหนครับนี่
คือไม่สามารถจะไปบานครับไม่สามารถจะไปบานรถดู
โอ้โห
หรือเอาไปช่วย เดี๋ยวจะดูไป
นี่ครับ เจมุก ผมนึกว่าแต่หายไปไหนครับเห็นไลฟ์สดเมื่อวันก่อนว่ามาอูเสียน ไม่รู้ว่ามาจัดทรงนะครับนี่ นี่ครับ เจ๊จะเอาทรงไหนเจ๊ มุกน้อยดัมซิ่ง พอถอดออกอย่างนี้เหมือนมันโล้นมากเลยนะ มันเหมือนยังไงอะ กระจกก็ไม่มีครับนี่ กระจกหาย จะเอาทรงไหนครับเจ๊ จอดนานไม่ได้นะยางแตกนะครับ <laughs> นี่ครับ มุกน้อยดัมซิ่งครับดาราโซนกาบเชิงพี่น้อง นี่ สวยงามครับ ทรงเดิมก็สวยครับแต่ว่าเห็นมุกว่าอยากเปลี่ยนทรงหรือเปล่า เบื่อละทรงนั้น คือ น่าจะทำรถไฟหรือเปล่าถ้าผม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 ทายไม่ผิดนะ ทรงใหม่ไปไหนพี่ โอ้โหได้อะไรช่างแท็ก อู้ เร่งงานยันว่างเลยครับ สารใต้น้ำแต่ง สติกเกอร์มีทุกค่ายครับ โอ้โห ข้างหน้า อะไรบ้างนี่ ท็อปแท็บหกล้อไฮโซสอแสบดาก รถดำซิ่งดินด่วนเบาๆตีเล็กสายมัน น้ำฝนดำซิ่ง แล้วมาดูด้านหน้านะ มีใครบ้าง เกือบร้อยสารใต้ดำแต่งกาบเชิงดีเซลเอ้ามันอยู่ตรงไหนกาบเชิง เคซิบัตไทยแลนด์ครับมุกน้อยดัมซิ่ง เอ พี ดี คืออะไร นี่ครับจะตราอย่าหาทำไม่ซิ่งก็สายเอวลั่นทุ่งเชิบเชิบ นะครับ ทุกท่านส่วนมากสติกเกอร์ที่เห็นนี่จะเป็นช่อง YouTube นะครับพี่น้องสนใจช่องไหนก็เข้าไปดูได้ รักช่องไหนชอบช่องไหนก็ดูได้ครับแต่อย่าลืมช่องช่างเขียวสายแตกนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ